ฮัลโหล สวัสดีครับอาจารย์ รู้ผลแล้วเหรอครับ
เฮ้ยวายุ กำไลทองของวายุอะ อายุเกินสองร้อยปีแน่ๆเลยอะ <laughs> พี่เช็คแล้วเช็คอีกนะ วายุได้มาจากใครอะ
เรื่องมันยาวครับพี่ บ่ายนี้พี่ว่างหรือเปล่าล่ะครับ คิวถ่ายผม cancel พอดีเลยอะ ถ่ายอีกทีก็ค่ำโน่นเลยครับพี่ มาอยุธยาไหมครับ จะได้คุยกันหลายเรื่องเลย
โอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปหาวายุเดี๋ยวนี้เลย
ผมจะคอยพี่อยู่ที่เทอเรสริมแม่น้ำโรงแรมศาลาอยุธยานะครับพี่ แล้วเจอกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ
เฮ้ย เดลี่
ฮะ
ฉันจะไปอยุธยาพอดีมีธุระด่วนต้องคุยกับวายุอ่ะ
เฮ้ย แล้วคืนนี้อ่ะ
ตายละ เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเธอพาคุณพลอยนภาไปที่บ้านฉันนะจะได้ไป interview คุณนา แต่ฉันจะรีบตามกลับไปให้เร็วที่สุดแต่ถ้าฉัน late เนี่ยก็กินข้าวไปก่อนเลยไม่ต้องรอนะ
เดี๋ยวก่อนนะ มีธุระอะไรสำคัญนักหนา มันต้องเกี่ยวกับไอ้ห่อนี้แน่เลยใช่ไหม
นี่ถ้าเธอรู้นะตาโตแน่ๆ
ฉันขอทายว่ามันต้องเป็นโบราณวัตถุชิ้นสำคัญถึง excite ขนาดนี้
ยังไม่บอกนี่เธอ รับแขกคุณพลอยแทนฉันไปก่อนนะแล้วฝากบอกแกด้วยว่าฉันขอโทษและฉันจะรีบกลับไปให้เร็วที่สุดเลยอะ
อืม
นะ ไปละ
อืม
<laughs>
ว่ายังไงพี่มานสบายดีเหรอ
สบายดีครับเอ๊ะคุณอาคมว่างไหมครับบ่ายนี้
<laughs> ว่างอยู่พอดีเลยครับ มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
คือผมมีธุระสำคัญจะปรึกษาครับ ผมกำลังจะไปหาคุณที่อยุธยาเดี๋ยวนี้เลยอ่ะ
โอ้โหยินดีต้อนรับเลยครับพี่มาน ผมว่ามันต้องเป็นเรื่องเกี่ยวกับโบราณวัตถุชิ้นสำคัญแน่ๆเลยจริงไหม
ใช่ครับเอาเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราเจอกันที่ เทอริสริมน้ำที่โรงแรมศาลาอยุธยาแล้วกันนะครับผมน่าจะถึงไม่เกินอีกสักชั่วโมงหนึ่งครับ